สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook ค่ะ วันนี้น้องเก๋ค่ะมาเติมตั้งใจจะมาทำ treatment ผมคิดว่าผมตัวเองแห้ง
แห้ง
คิดว่าผมตัวเองแห้ง แต่ว่าความจริงคือสีมัน fade นะคะ วันนี้พี่แจ็คมาอัดคลิปเพื่อทำความเข้าใจกับว่าสี fade ผมแห้งมันเป็นยังไง ความรู้สึกของคนที่ทำสีผมเนี่ย เวลาเม็ดสีมันหลุดแล้วล่ะเหลือแต่สีผม fade ๆอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าตัวเองสุขภาพผมไม่ดี เพราะว่าเอาตัวเองไปเปรียบกับรากผมตรงนี้ โคนผมตรงนี้น้องไม่ได้ทำมาประมาณเกือบสองเดือนแล้วใช่ไหมคะเม็ดสีมันหลุดนะคะ วันนี้พี่แจ๊คน้องบอกว่าจะมาทำ treatment ค่ะ แต่เราเห็นเราเป็นช่างไงเรารู้ว่าน้องอ่ะไปไม่ใช่ไปการแก้ไขตรงนั้นไงเราคิดว่าเขาอ่ะขาดการเติมโคนเราก็บอกให้เติมโคนแต่ใจน้องอ่ะอยากให้ได้สีมืด มืดลงหมดกว่านี้ใช่ป่ะ ไม่อยากให้ได้สว่างแบบนี้แล้วพี่ก็เลยแนะนำว่าใช้สีน้ำตาลธรรมชาติ ในการทำตั้งแต่ตรงนี้เว้นโคนนิดนึงอะค่ะแล้วก็กลบตรงนี้ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอๆกับเวลาการทำ treatment เลยนะคะ อาจจะเสร็จก่อนด้วยซ้ำนะ ดูเดี๋ยวไปตามไปดูนะคะว่าผมน้องเนี่ยหลังจากทำสีผมเติมโคนแล้ว แล้วก็เพิ่มเม็ดสีเข้าไปแล้วอะสภาพผมจะเป็นยังไงเนาะโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกับสำหรับคุณเก๋นะคะอ่าที่พี่พูดไปว่า สีผมมีส่วนสำคัญเหมือนดูผมแห้งจริงหรือเปล่าคะ บอกเลยค่ะคุณเก๋พูดเลยอธิบายเลย
ก็เดิมเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่ผมมันแห้งเราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราแค่ทำ treatment เฉยๆมันก็น่าจะโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอเชื่อฟังพี่แจ็ค
อ่า อืม มันก็ใช่นะ
พี่แจ็คบอกว่าเออทำโคนโคนผมแล้วทำสีผมให้มันดูสม่ำเสมอกัน
มันลุก ขาดการเติมโคนเนาะ
ใช่
อันนี้ผมนุ่มแล้วผมนุ่มเพราะว่าพี่แจ็คตอนหลังจากทำสีเสร็จพี่แจ็คให้เขาทำ treatment เลย
อืม
มันจะซึมเข้า ผมมากกว่านะพี่โมนะ ใช่โอเคสีผมแบบนี้นะคะแล้วก็สักประมาณสักสองเดือนก็มาเติมสีอีกเจอกันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ